เรื่องราวขนหัวลุก วันนี้เสนอตอน รถไฟสายมรณะ เรื่องราวของขบวนรถไฟแบ่งเป็น3ตอน เรื่องเล่าจากจินตนาการ ฟังเพื่อความบันเทิงนะครับ เชิญรับชมและรับฟังได้ต่อไปนี้ ตอนที่1 รถไฟมรณะเที่ยวสุดท้าย เสียงหวูดรถไฟดังแว่วมาแต่ไกล ท่ามกลางค่ำคืนที่ไร้แสงจันทร์หญิงสาวนามว่าแก้ว กำลังยืนรอรถไฟที่สถานีร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ในชนบทห่างไกลจากตัวเมือง รถไฟขบวนนั้นมีกำหนดมาเที่ยงคืนแต่สิ่งที่แปลกคือไม่มีใครเลยในสถานี แม้แต่เจ้าหน้าที่ก็ดูเหมือนจะหายไปหมด เมื่อเวลาเดินไปถึงเที่ยงคืนพอดี เสียงล้อเหล็กเสียดสีกับรางดังขึ้น รถไฟคันเก่าคร่ำคร่าปรากฏขึ้นราวกับโผล่มาจากม่านหมอก ประตูตู้โดยสารเปิดออกโดยไม่มีใครอยู่บนนั้น แก้วลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะก้าวขึ้นไปเพราะอยากกลับบ้านโดยเร็ว ภายในขบวนรถไฟมืดสลัวมีเพียงแสงไฟริบหรี่จากโคมไฟเก่าๆ แก้วนั่งลงและสังเกตเห็นว่าไม่มีใครอยู่เลย นอกจากเงาสะท้อนของตัวเองบนกระจกหน้าต่าง ขบวนรถเคลื่อนออกไปช้าๆผ่านป่าไม้และทุ่งร้าง เสียงหวูดรถไฟดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันฟังดูแปลกไป เหมือนเสียงคร่ำครวญของผู้คนที่ทุกข์ทรมาน แก้วรู้สึกขนลุกไปทั้งตัว หัวใจเต้นแรง เธอพยายามไม่สนใจและบอกตัวเองว่าคงเป็นเสียงลม แต่ไม่นานนัก เธอเริ่มรู้สึกถึงสายตาหลายคู่จ้องมองมา เมื่อหันไปมองที่ที่นั่งฝั่งตรงข้าม หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น มีร่างของผู้โดยสารปรากฏขึ้นทีละคนบางคนตัวเปียกโชกเหมือนตกน้ำ บางคนมีรอยแผลฉกรรจ์ใบหน้าซีดเซียวไร้ชีวิต แก้วตัวสั่นหายใจไม่ทั่วท้อง เธอพยายามลุกขึ้นเพื่อจะหนี แต่รถไฟกลับเร่งความเร็วขึ้นเรื่อยๆ หน้าต่างข้างทางเริ่มเผยให้เห็นภาพที่น่าสยดสยอง ศพมากมายกองเกลื่อนอยู่ข้างรางรถไฟ เสียงกรีดร้องของพวกเขาดังก้องไปทั่วขบวน เธอพยายามวิ่งไปที่ประตู แต่ประตูถูกล็อกไว้แน่น เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นที่ข้างหู เธอไม่ควรขึ้นมาขบวนนี้ เธอหันขวับไปทันทีและพบว่า มีหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ด้านหลังใบหน้าซีดเผือด ดวงตาเวิ้งว้างราวกับไร้ชีวิต นี่คือรถไฟของผู้ที่ไม่มีวันกลับ สิ้นเสียงนั้น ร่างของหญิงสาวก็ค่อยๆจางหายไป ทันใดนั้นรถไฟก็หยุดกระทันหันประตูเปิดออกเอง แก้วไม่รอช้ารีบกระโจนลงจากขบวนรถไฟทันที เธอล้มลงบนพื้นหญ้าริมทางรถไฟ หอบหายใจหนัก เมื่อเงยหน้าขึ้นมองรถไฟขบวนนั้นกลับค่อยๆจางหายไปต่อหน้าต่อตาราวกับมันไม่เคยมีอยู่จริง เมื่อเธอตั้งสติได้เธอพบว่าตัวเองอยู่ใกล้ๆสถานีร้างที่เธอขึ้นรถไฟมา เธอรีบวิ่งกลับไปยังหมู่บ้านและเล่าเรื่องทั้งหมดให้ผู้เฒ่าผู้แก่ฟัง คนเฒ่าคนแก่หน้าซีดเผือดและบอกกับเธอว่า รถไฟขบวนนั้นคือ รถไฟมรณะ มันเป็นรถไฟที่พาผู้คนที่เสียชีวิตไปยังโลกหลังความตาย และมันจะมาปรากฏทุกๆเที่ยงคืน แต่ไม่มีใครเคยรอดกลับมาได้เลย แก้วตัวเย็นเฉียบขนลุกซู่ เธอเป็นคนแรกที่รอดมาได้ แล้วทำไมรถไฟถึงยอมปล่อยเธอออกมา หรือว่า มันกำลังรอให้เธอกลับไปขึ้นอีกครั้ง ตอนที่ 2 เสียงหวูดจากโลกหลังความตาย หลังจากรอดพ้นจากรถไฟมรณะ แก้วพยายามใช้ชีวิตตามปกติ แต่เธอรู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งผิดปกติ ตั้งแต่วันนั้น เธอมักได้ยินเสียงหวูดรถไฟยามเที่ยงคืน แม้ว่าจะไม่มีรางรถไฟอยู่ใกล้ๆบ้านเธอ ยิ่งไปกว่านั้น เธอเริ่มฝันซ้ำๆถึงขบวนรถไฟคันเดิม ทุกคืนเธอจะพบว่าตัวเองยืนอยู่ที่สถานีร้าง ประตูรถไฟเปิดอ้าออกราวกับกำลังรอให้เธอก้าวขึ้นไป ทุกครั้งที่เธอพยายามวิ่งหนีเธอจะตื่นขึ้นมาเสมอพร้อมกับเสียงหวูดดังแว่วในหู คืนหนึ่ง ขณะกำลังเดินกลับบ้านหลังเลิกงาน แก้วรู้สึกว่ามีใครบางคนเดินตามหลัง เธอหันกลับไปไม่มีใครเลย แต่เมื่อเธอก้าวต่อ เสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นอีก คราวนี้เธอได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา เธอควรกลับมา เธอขนลุกซู่เร่งฝีเท้าจนเกือบเป็นวิ่ง จนกระทั่งมาถึงบ้าน เธอปิดประตูแน่นและพยายามทำใจให้สงบ แต่เมื่อเธอเงยหน้าขึ้น ที่กระจกหน้าต่าง มีเงาผู้โดยสารจากรถไฟมรณะยืนมองเธออยู่ เธอหวีดร้องสุดเสียง แต่พอพริบตาเดียวเงานั้นก็หายไป ทิ้งไว้เพียงฝ้ากระจกที่ขึ้นเป็นรอยมือซีดเผือด แก้วเริ่มทนไม่ไหว เธอจึงตัดสินใจกลับไปยังสถานีร้างอีกครั้งเพื่อพิสูจน์ว่าเรื่องทั้งหมดเป็นความจริงหรือเพียงแค่ฝันร้าย คืนนั้น เธอเดินไปยังสถานีร้างอย่างช้าๆ ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น เมื่อถึงที่หมายเธอพบว่าทุกอย่างเงียบสงัดไร้ผู้คนเหมือนเช่นเคย เธอหยิบไฟฉายขึ้นมาส่องดู รางรถไฟที่เป็นสนิมขึ้นเกรอะกรัง แต่สิ่งที่ทำให้เธอแทบหยุดหายใจคือ มีรอยเท้าหลายรอยประทับอยู่บนพื้น มันไม่ได้มาจากเธอและที่สำคัญมันลากยาวไปจนถึงจุดที่รถไฟเคยจอด วูด เสียงหวูดรถไฟดังขึ้นจากความว่างเปล่า แก้วสะดุ้งเฮือกเงยหน้าขึ้นมอง และสิ่งที่เธอเห็นทำให้เธอแทบหยุดหายใจ รถไฟมรณะกลับมาอีกครั้ง ประตูรถเปิดออก ร่างของผู้โดยสารปริศนาค่อยๆปรากฏขึ้น พวกเขายืนเรียงรายอยู่ภายในขบวน ทุกคนจ้องมองมาที่เธอราวกับกำลังรอคอยอะไรบางอย่าง แล้วเธอก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาอีกครั้ง คราวนี้ดังมาจากด้านหลัง ถึงเวลาแล้วกลับขึ้นมาสิ แก้วตัวแข็งทื่อหัวใจเต้นรัว เธอควรหนีไปให้ไกลจากที่นี่ หรือว่าเธอควรขึ้นรถไฟมรณะอีกครั้งเพื่อหาคำตอบว่า เหตุใดมันจึงไม่ปล่อยเธอไปอย่างแท้จริง หรือเธออาจไม่เคยรอดมาได้ตั้งแต่แรก ตอนที่ 3 เที่ยวสุดท้ายสู่ความลับของรถไฟมรณะ แก้วยืนตัวสั่นอยู่หน้าขบวนรถไฟมรณะ ลมหนาวพัดผ่านราวกับมือเย็นเฉียบกำลังลากเธอไปสู่ประตูที่เปิดอ้าอยู่ตรงหน้า เสียงหวูดรถไฟดังขึ้นอีกครั้ง แว่วก้องไปทั่วทั้งสถานีร้าง ผู้โดยสารภายในขบวนยังคงจ้องมองเธอ ดวงตาว่างเปล่าของพวกเขาราวกับจะกลืนกินจิตใจของเธอไปด้วย เธออยากหนีแต่ขากลับไม่ขยับ ถึงเวลาแล้ว เสียงกระซิบที่เคยได้ยินดังขึ้นใกล้หู คราวนี้เธอรู้สึกถึงลมหายใจเย็นเยือกที่แผ่วอยู่ข้างแก้ม แก้วหลับตาแน่นก่อนตัดสินใจรวบรวมความกล้า เธอก้าวขึ้นรถไฟขบวนมรณะ ทันทีที่เท้าสัมผัสพื้นไม้เก่าคร่ำคร่า ประตูด้านหลังเธอก็ปิดลงทันที เธอหันไปมองผู้โดยสารภายในขบวน พวกเขายังคงนิ่งเงียบ แต่จู่ๆหนึ่งในนั้นเริ่มก้มหน้าลงช้าๆ พร้อมกับเสียงสะอื้นแผ่วเบา ช่วยช่วยเราด้วย แก้วเบิกตากว้าง เธอมองไปรอบๆรถไฟ และเริ่มสังเกตเห็นบางอย่างที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน บนผนังรถไฟมีรอยเลือดเก่าๆ ประทับอยู่และเสียงกระซิบแผ่วเบาเริ่มดังขึ้นรอบตัว เธอเดินไปยังที่นั่งแถวแรก ตรงนั้นมีเด็กชายตัวเล็ก นั่งอยู่ใบหน้าซีดเผือดในตาวงวาง พวกเราถูกลืม เด็กชายพูดเสียงเบา ก่อนชี้ไปยังหน้าต่าง แก้วหันไปมองและสิ่งที่เธอเห็นทำให้เธอแทบหยุดหายใจ ขบวนรถไฟไม่ได้เคลื่อนผ่านป่าหรือเมืองแต่กลับวิ่งผ่านสุสานเก่า ทุกหลุมศพมีชื่อสลักไว้ และเธอเห็นชื่อหนึ่งที่ทำให้เธอแทบล้มทั้งยืน ชื่อของเธอเอง เธอหอบหายใจทีพยายามปฏิเสธความจริง แต่ภาพเหตุการณ์ในอดีตกลับพุ่งเข้ามาในหัวเธอ คืนหนึ่งเมื่อหลายปีก่อน เธอเคยขึ้นรถไฟขบวนนี้มาก่อน รถไฟขบวนนี้เคยประสบอุบัติเหตุ และผู้โดยสารทั้งหมดเสียชีวิตรวมถึงเธอเอง เธอไม่ได้เป็นผู้รอดชีวิตอย่างที่คิด เธอเป็นแค่หนึ่งในดวงวิญญาณที่ติดอยู่กับรถไฟขบวนนี้ และความทรงจำของเธอถูกลบไปจนหมด แต่ทำไมเธอถึงกลับมาที่นี่อีกครั้ง เพราะเธอยังมีหน้าที่ต้องทำให้เสร็จ เสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัว ผู้โดยสารทุกคนเงยหน้าขึ้นพร้อมกัน พวกเขามองเธอด้วยแววตาแห่งความหวัง แก้วเข้าใจแล้ว เธอคือคนเดียวที่สามารถปลดปล่อยพวกเขาได้ เธอหลับตา สูดหายใจลึกแล้วเอ่ยเสียงมั่นคง ฉันขอให้ทุกดวงวิญญาณที่ติดอยู่ในรถไฟขบวนนี้ เป็นอิสระ ทันใดนั้นรถไฟทั้งขบวนสั่นสะเทือน เสียงหวูดดังลั่น ผู้โดยสารเริ่มสลายกลายเป็นแสงสีขาวทีละคน ก่อนจะล่องลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า แสงสีทองส่องสว่างไปทั่วขบวนรถไฟ เสียงกระซิบกลายเป็นเสียงขอบคุณที่ดังก้องไปทั่ว ขบวนรถไฟเริ่มเลือนหายไปในอากาศราวกับไม่เคยมีอยู่จริง แก้วลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง และพบว่าตัวเองยืนอยู่ที่สถานีร้างเพียงลำพัง ท้องฟ้าเริ่มสว่างขึ้น เสียงรถไฟเงียบหายไปตลอดกาล เธอยิ้มออกมาเป็นครั้งแรก คืนนี้รถไฟมรณะได้เดินทางเที่ยวสุดท้ายแล้ว และมันจะไม่กลับมาอีกต่อไป เรื่องราวทั้งหมด เป็นเรื่องราวจากจินตนาการ ฟังเพื่อความบันเทิงนะครับ ถ้าชอบเรื่องนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์เป็นกำลังใจในการทำเรื่องต่อไปด้วยนะครับ